สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้ผมมีวิธีการทำยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรมาฝากกันครับยำแซ่บๆทำง่ายๆ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถหาได้ทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกกุ้งขาวนะครับ แกะเปลือกนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการแกะเปลือกออกหมดง่าย ๆนะครับ นี่นะครับ เอาหัวออกใช้กรรไกรนะครับ ตัดไปแบบนี้เลยครับ หรือใครจะใช้เป็นมีดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วแบะออกครับสองข้างแบบนี้ครับ จับตรงกลางกุ้งแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับนะครับ มันจะออกมาแบบทั้งเปลือกเลยครับ โดยที่ส่วนหางจะยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็เอาเส้นดำออกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีทำแกะกุ้งง่ายๆสำหรับทำยำนะครับ โดยที่จะไม่มีอ่าปลายแหลมของหางกุ้งมาทิ่มปากนะครับนี่นะครับ ในส่วนของปลาหมึกหมึกกล้วยก็เช่นกันครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำนะครับ ก็คือเอาไส้ในออกให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหัวทำความสะอาดเอาไว้ให้เรียบร้อย เอาส่วนของปากของตาออกให้ครบนะครับ เพราะว่าตอนที่เรานำไปลวกเนี่ย เดี๋ยวมันจะแตกออกมาในน้ำไม่น่าทานนะครับ โดยเฉพาะพวกตาพวกอะไรอย่างนี้ ที่จะมีต่อมหมึกอยู่ใต้ตาแบบนี้นะครับปาดออกเรียบร้อยนะครับ พอบีบออกมามันจะมีสีดำเลยครับ นี่นะครับล้างให้เกลี้ยงตามที่ต้องการเลยนะครับ โดยเฉพาะเมือกขาวๆต่างๆ สีขุ่นๆตามใต้หัวแบบนี้ครับ ในส่วนของหัวเสร็จแล้วครับ ส่วนของตัวเนี่ยผ่ากลางแบบนี้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะเอาหนังออก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตรงกลางออกก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แกะให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะในส่วนของหนังออกครับ เพราะว่าหนังเนี่ยมันจะทำให้เหนียวครับ นี่นะครับ เนื่องจากหมึกที่เราซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหมึกที่อ่าเขาแช่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่สดมาก เราก็จะแกะในส่วนของหนังออก จะทำให้ความเหนียวมันลดลงครับ แบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาบั้งเป็นริ้วแบบนี้ครับ เวลาบั้งเนี่ยแค่วางมีดลงไปนะครับ ไม่ต้องออกแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด เสร็จแล้วผ่าตรงกลาง แล้วหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงครับ เพราะว่าตอนที่เรานำไปลวกเนี่ย มันจะหดลงมาเล็กนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนของปลาหมึกนะครับ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็พักเอาไว้เลย ปูอัดหั่นกลางเอาไว้นะครับ หมูยอครับผม หรือใครจะใช้เป็นไก่ยอตามชอบได้เลยครับ หมูสับ อันนี้เราเอาไว้ทำหมูสับรวนครับ ผงปรุงรสเอาไว้ปรุงหมู น้ำมะนาว นี่นะครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ พริกจินดาเจ็ดเม็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดเพิ่มได้ หอมใหญ่หั่นชิ้นนะครับ ครึ่งหัว มะเขือเทศหนึ่งลูก ขึ้นช่ายนะครับ ใส่เล็กน้อยก็พอครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก วุ้นเส้นสดเดี๋ยวเราจะต้องนำไปลวกน้ำนะครับ ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกเราจะทำหมูรวนก่อนครับ วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับการทำหมูรวนให้เนื้อหมูนุ่มนะครับ น่าทาน ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ เลือกเนื้อหมูที่มีมันแทรกเล็กน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ยังไม่ต้องเปิดไฟครับ พอเราใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วเนี่ย เราพยายามเกลี่ยหมูให้จมน้ำสะอาดหรือว่าให้น้ำเนี่ยท่วมนะครับ ทำให้ทั่วๆเลยครับ อ่ะพอทั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะแช่เอาไว้แบบนี้นะครับ สิบ นาทีนะครับ เป็นอย่างน้อย พอแช่ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ ให้เราเริ่มเปิดไฟครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสหมูครับ แต่ถ้าใครไม่ใช้ผงปรุงรสหมู ก็ใส่เป็นน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว หรือน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ให้พอมีรสชาติครับ จากนั้นนะครับก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ โดยไฟอ่อนนะครับ พอเริ่มเดือดแบบนี้นะครับ คนให้ทั่ว พอสีชมพูหายไปหมดแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับ เพราะว่าเราจะรอจนกว่ามันจะสุกเนี่ย มันจะได้ไม่แข็งนะครับ ปิดไฟให้เรียบร้อย แล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นครับ เราจะได้หมูรวนแล้วครับ สูตรนี้เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ จากนั้นก็นำมาลวกส่วนผสมอื่นๆนะครับ เริ่มจากวุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นก็ใส่ตะแกรงลวกดีๆนะครับ จะได้ไม่กระจายไปทั่วๆครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เป็นส่วนผสมที่สองได้เลยครับ ก็เริ่มจากปูอัดนะครับ จริงๆลวกพร้อมๆกันก็ได้ แต่ที่ผมทำทีละขั้นตอนเนี่ย เผื่อคนที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลย จะได้รู้ว่าเราควรลวกอะไรก่อนหลัง เพราะว่าถ้าเราไปลวกพวกเนื้อสัตว์ก่อนนะครับ มันจะทำให้น้ำขุ่นนะครับ เราก็อาจจะมีกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ติดลงไปในส่วนผสมพวกนี้ครับ แล้วก็หมูยอครับ หลายๆคนหมูยอกับปูอัดอาจจะไม่ลวกนะครับ แต่ผมจะลวกนะครับ ใช้น้ำเดือดๆนะครับ ลวกไม่ต้องนานครับ กุ้งครับผม กุ้งเนี่ยเราจะไม่ลวกนานมากนะครับ ลวกแค่พอสุกเท่านั้น เพราะว่ากว่าจะเย็นเนี่ย เพราะว่ากว่าเราจะยำนะครับ มันจะทำให้กุ้งเนี่ยโอเวอร์คุกครับ นี่นะครับ แค่พอสุกก็พอครับ ผักเอาไว้เลย ตามด้วยปลาหมึกครับ ปลาหมึกก็เช่นกันครับ ปลาหมึกจะใช้เวลาลวกน้อยกว่ากุ้งอีกนะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนผสมนี้เราลวกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มยำเลยครับ อันดับแรกมาทำน้ำยำก่อน โดยใช้น้ำตาลทรายครับ แต่ถ้าใครมีน้ำตาลเคี่ยวก็ใช้น้ำตาลเคี่ยวได้ครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ เสร็จแล้วนะครับ คนให้น้ำตาลละลายครับ ถ้าใครใช้น้ำตาลเคี่ยวข้อดีก็คือจะไม่ต้องเสียเวลาคนครับ ฉะนั้นถ้าใครจะทำขายแนะนำให้เคี่ยวน้ำตาลเอาไว้ครับ พอเราคนมาจนเริ่มละลายในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใส่ส่วนผสมต่อไปได้เลยครับ นั่นก็คือเนื้อหมูที่เรารวนเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยพริกลงไปเลยครับ พริกเนี่ยถ้าใครชอบเผ็ดสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกจินดาสดโขลกครับ ยำถ้าเผ็ดเกินก็อาจจะไม่อร่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ทานได้ยาก ฉะนั้นเผ็ดประมาณหนึ่งกำลังดีครับ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมูยอที่เราลวกลงไปได้เลยครับ ตามด้วยกุ้งขาวครับ หมึกกล้วยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยวุ้นเส้นครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้ทุกอย่างโดนน้ำยำก่อนครับ ปูอัดเนี่ยเรายังไม่ใส่เพราะว่าปูอัดมันจะเละได้ง่ายครับ เราจะเอาไว้ใส่ในขั้นตอนช่วงหลังๆเลยครับ พอเราคลุกเคล้ามาจนน้ำยำโดนวุ้นเส้นดูดน้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆโดนน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะโรยผักโรยแล้วก็ปูอัดนะครับ ใส่ปูอัดลงไปได้เลยครับ ตามด้วยหอมใหญ่ครับ ถ้าใครใช้หอมแขกก็โรยหอมแขกไปในขั้นตอนนี้นะครับ มะเขือเทศครับ ขึ้นช่ายครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้ทุกอย่างโดนน้ำยำเข้ากันดีครับผม พอเราคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลง่ายๆครับ รสชาติจัดจ้านแซ่บนัว เนื้อหมูที่เรารวนเนี่ยจะนุ่มๆอร่อยครับ แล้วก็น้ำยำเนี่ยมันจะไม่โดดเกินไป เพราะว่าเรานำเนื้อหมูไปรวนก่อนน้ำจะข้นๆน่าทานนะครับ ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อัตราส่วนผมเขียนให้แล้วในวิดีโอนะครับ ใครดูไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้ ใครอยากให้ช่องของเราทำเมนูอะไรสามารถแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ